สวัสดีครับ ในตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าวิหารแก้วแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าพาเข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรแล้วพากลับเข้าไปกราบไหว้พระตามเลยครับ
ครับและนี่นะครับก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ที่มีคนมาสักการะบูชาเป็นประจำนะครับ แล้วก็คือโดยให้มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับด้านการ นี่ก็มาอยู่หน้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ได้มาสวดมนต์กันนานแล้ว แต่สังขารแกยังไม่ดับ ก็พาเข้ามาดูข้างใน มานี่การทำบุญ แล้วก็การทำสังฆทานแล้วก็ศรัทธา แล้วก็วิถีชาวพุทธ ซึ่งวันนี้ที่เราได้
มาที่วัดท่าซุง เป็นวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วังมัจฉาที่เขาไว้เลี้ยงปลาสวาย ก็จะพาไปดูว่าเขาให้อาหารกันยังไงครับ
เป็นการล่องเรือไปชมบริเวณรอบข้างของแม่น้ำสแกกรังนะครับเชิญด้านในครับ
กลางของความหลากหลายทางวัฒนธรรม คนและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ ก่อกำเนิดเรื่องราวที่มีสีสันมากมาย โดยมีสายน้ำเป็นเสมือนบันทึกเล่มโตที่เก็บราวเสน่ห์แห่งความสุข สงบ และความหลากหลายของวิถี ชุมชนชาวจีน และตลาดเช้าอันแสนอบอุ่น ชาวสวนบนเกาะเทโพ แม้จะต่างวิถีต่างวัฒนธรรม แต่ก็ยังผสมกลมกลืนเป็นเอกเป็นมนต์ขลังสำหรับผู้มาเยี่ยมเยือนยังคงความเจ้าหาซึ่งมีขนาดกลางกลางที่สุด ที่รู้จักกันในชื่อแม่น้ำสแกกรังหรือบ้านก้อนเลือดแม่น้ำ
หกโมงแล้วอะ ก็ได้พาไปล่องเรือมาแล้วอะไรนะก็ว่ามา มีเบรกด้วยเหรอเจ๊ เฮ้ยเขาเบรกไงวะ เก่ง ก็จากที่ได้ พาไปล่องเรือมาก็ทำให้รู้วัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนทั่วๆไปในจังหวัดอุทัยและอีกฝั่งของฝั่งของสองฝั่งแม่น้ำ